สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามานะครับในเมื่อวานนี้ครับก็คือกิจกรรมสงกรานต์ชุ่มฉ่ำนะครับซึ่งเข้ามาแล้วมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
นักเตะประจำสัปดาห์ที่สองของพีชบีก็มาครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับในส่วนของสัปดาห์สงกรานต์นะครับผมมาแบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงเลยนะครับอยู่ๆก็เข้ามาเลยนะครับเราก็จริงๆมันก็จะมี spoil ในส่วนของนักเตะเข้ามาบ้างแหละนะครับก็ในส่วนนี้ก็ นักเตะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีนึงนะฮะในกิจกรรมนี้ครับมีอยู่ที่สองสัปดาห์นะครับตรงนี้สามารถรับได้เลยนะครับเป็นเสื้อ จะบอกว่าเป็นเสื้อสงกรานต์ก็ไม่เชิงนะเป็นเสื้อฟุตบอลสงกรานต์แล้วกันครับ ออกแบบค่อนข้างสวยงามครับเหมาะกับ ไทยๆมากๆนะ <laughs> ไม่รู้พูดไงอ่ะตัวนี้ก็รับตั๋วสามใบไปก่อนแล้วกันนะครับ ในหนึ่งวันครับเราสามารถเล่นที่เล่นแบบฟรีๆนะครับอยู่ที่สามใบนะครับเราจะเล่น head to head วี เอส เอ อ่าหรือว่าแมตช์กับอ่าบอทก็ได้นะครับตรงนี้จะมีแต้มให้เรานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีโทเค็นให้เรานะครับอยู่ที่อ่าถ้าชนะก็สามสิบนะครับถ้าเสมอก็เหมือนจะจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ สิบห้าอ่าประมาณนี้ครับเพราะว่า ชนะสองเสมอหนึ่งไปนะครับ อ่าตัวครบหนึ่งร้อยนะครับก็จะมาแลกตรงนี้ครับก็ ในคำแนะนำก็คงจะเป็นให้ครบร้อยหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมากดตรงนี้นะมันประหยัดไปได้ตั้งยี่สิบนะครับ ถามว่ากดยังไงพี่มันยังไม่เคยกดเหมือนกันเหรอวะ อ่ะ <laughs> มันยังไม่ครบนะครับวันนี้ไม่เล่นนะครับอ่ะค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่แนะนำว่าอ่าครบร้อยแล้วค่อยมาแลกเป็นสามรางวัลแล้วกันนะประหยัดไปถึงยี่สิบเลยครับตรงนี้กดได้เลยนะครับสี่สิบต่อหนึ่งรางวัลนะครับอันนี้ร้อยหนึ่งประหยัดไปตั้งยี่สิบ อ่าตัวดอกบัวเลยครับ <laughs> ตัวดอกมะลิโทษทีนะครับอ่ะตรงนี้นะครับเรามาเปิดตรงนี้เนาะ ของรางวัลครับนักเตะสามคนนี้ครับที่จะได้แน่นอนนะครับหนึ่งในสามคนนี้ เลือกเอาได้เลยนะครับ อ่า เดนนี่เวลเบกนะครับ บูโน่ เฟร์นันเดสนะครับ เบนเวตนะครับ สองคนนี้เคยมาประเทศไทยแล้วนะ พยายามจะแบบคิดให้เชื่อมว่าเฮ้ยเกี่ยวกับไทยยังไงบ้างนะครับ เออ เวลเบก เดนนี่เวลเบกก็เคยมากับแมนยูนะครับ เนี่ย บูโน่ก็เคยมากับแมนยูนะครับ ตอนนั้นคือ อ่า มาเจอกับลิเวอร์พูลเลยนะครับ นะ ที่ อ่า เราจัดในประเทศไทยนะครับ แมนยู ลิเวอร์พูลนะครับ บูโน่นี่เป็นกัปตันในการ อ่า โชว์ถ้วยตอนนั้นเลยนะครับ ราชมังคละหรือเปล่า ตอนนั้นจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ อ่า หรือว่าจะเป็นแต้มตรงนี้นะครับ สองร้อย แต้มนะครับ เผื่อใครที่สนใจอยากจะไปต่อยอดในนักเตะที่ โอ วี อาร์ สูงๆ นักเตะที่ อ่า ตัวท็อปๆกว่านี้นะครับ ก็แลกตรงนี้ได้ถึง สองร้อย เลยนั่นเองครับ เนาะ หรือถ้ารู้สึกว่านักเตะใหม่ๆ ผู้เล่นใหม่ๆนะครับ อยากจะได้นักเตะตอนนี้ก็แลกตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนั่นเองครับ อ่ะ กิจกรรมไม่ซับซ้อนอะไรมากมายครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของแกลเลอรี่บ้างครับ แกลเลอรี่ก็มีตั้งแต่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด เลยนะครับ ก็คงจะต้องบอกว่ามีความน่าใช้หลายๆตัวนะ หนึ่งร้อยเจ็ด พวกนี้ครับ มีแบบ น่าใช้หลายๆตัวนะครับ นี่ ริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ ก็มีความน่าใช้นะ stat ดีด้วยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ร้อย speed ดี เกมรับแน่นๆนะฮะ คุณสมบัติก็นี่แหละครับนี่คือลูกโหม่งทรงพลังนะครับ คือครบจบเลยนะในคนเดียวนะครับ แฟนแมนยูชอบแน่นอนนะครับ ริโอเฟอร์ดินานด์ก็เลยเป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงนะครับ ก็ค่อนข้างดีอ่ะ อ้าว อย่างบรูโน่เฟร์นันเดสก็ stat ดีนะครับ เท้าสี่ห้าด้วยนะครับ ทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ นี่ โอ้ทำ full แมนยูได้สบายเลยครับ มาตั้งสองตัวเลยนะ อันนี้คือตัว top ๆเลยนะ นี่นะครับ อ่า คาวาโยนะครับ เชลซี ตัวนี้เน้น tackle นะครับ ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ แฟรงค์แลมพาร์ด เชลซีเหมือนกันครับ แมนซิตี้ก็ได้อะ แต่ว่าเป็นเชลซีดีกว่านะ <laughs> เขาคือ ตำนานของเชลซีมากกว่านะครับ เอ่อ เรื่อง speed ดีมากเลยนะครับ มีความแบบน่าสนใจมากนะ แฟรงค์แลมพาร์ดร่างนี้ครับ speed ก็โอเคนะครับ เกมรับ ประมาณหนึ่งนะ ได้ในเรื่องของเกมรุกมากกว่าครับ เป็น playmaker มากกว่าครับ เป็นมิดฟิลด์ เกมรุกมากกว่าเกมรับนะครับ ในส่วนของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ เล่นร่างนี้ก็มาทำออกมาได้สี่ดาวด้วยนะครับ มีความน่าใช้นะ เนี่ยฟรีคิกทรงพลังยิงประตูจากที่ไกลยิงไซก้อยนะครับ คือแบบแปดร้อยแต้มดูแล้ว ไม่น่าจะยากนะครับ <coughs> แต่ก็เหลือเวลาแค่ สิบสี่วันเท่านั้น สิบสามวันเองเท่านั้นเองครับเนาะ ก็อาจจะยากก็ได้ ไม่แน่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โจโคนะครับ จะบอกว่าเป็นตำนาน เชลซีก็ไม่แปลก <coughs> ตำนานลิเวอร์พูล ช่วงเวลาหนึ่งก็ได้อยู่ แค่ลงสนามเกมแรกก็โดนใบแดงนะครับ โจโคสำหรับลิเวอร์พูลนะ <laughs> คือจำได้เลยนะครับ โอ้โห ลงมาปุ๊บใบแดงปั๊บ จะรีบไปไหนนะ ในเรื่องของ speed ก็ดีมากนะครับ ในส่วนของโจโคนะครับ ความคล่องตัวดีนะครับใครที่จะทำ full เชลซี full ลิเวอร์พูลนะครับ นี่ แอล ดับเบิลยู ตัว top ๆมาแล้วนะครับ โจโคครับ ในส่วนตัวก็เลือกน้าบานไปแล้วนะครับ แหมเสียดาย ถ้ามาแต่แต่แต่มาถ้ามาอย่างนี้ก็อาจจะยากอยู่เหมือนกันครับแกตตูโซ่นะครับนะ เอซีมิลาน <coughs> ก็ในเรื่องของ stat ก็ดีอยู่แล้วนะครับ พวกร้อยเจ็ดมันดีอยู่แล้วนะครับ อ่าร้อยหกก็ประมาณนี้แหละนะครับ ร้อยหกประกอบด้วยโคนาเต้นะครับ นี่ ใครทำ full ลิเวอร์พูลนะครับ โคนาเต้ร่างใหม่มานะครับ ใช้อยู่ที่แปดร้อยแต้มเหมือนกันนะครับ จริงๆนะ ร้อยเจ็ด คือเมื่อกี้แปดร้อย ร้อยหกคือ ควรจะหกร้อยห้าสิบเถอะนี่โคนาเต้อะไรแปดร้อยเนี่ย เออ ขายแพงกันจังนะครับ ไม่ใช่อะไรนะ คือมันเก็บยากไง บ่นนิดนึงนะ ขอบ่นนิดนึงนะ เพราะว่าส่วนตัวคือจะเล็ง คือ ไอ ดี เนี้ยมัน ไอ ดี full ลิเวอร์พูลนะครับ มันจะเล็งโคนาเต้ไว้อยู่แล้วล่ะ แต่ปัญหาคือทำไมมันแพงกว่าเพื่อน เออ ขอบ่นหน่อยนะ <laughs> เออเนี่ยอ่ะโคนาเต้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ทำ full ลิเวอร์พูลต้องไม่พลาดโคนาเต้แน่นอนครับ เพราะว่าปราการกองหลังของลิเวอร์พูลมีไม่กี่คนครับ ก็มีฟันไดที่เป็นตัว meta อยู่แล้วนะครับ โคนาเต้นะครับ หรือแม้กระทั่ง คนที่เริ่มกำลังมานะครับ ก็มีกาลาเกอร์ที่เริ่มเข้ามาในเกมนี้นะครับเนาะซึ่งกองหลังของลิเวอร์พูลมันมีน้อยนะ มาเชลโน่ก็ตัวเล็กไปนะครับ จับมาเล่นก็ตัวเล็กๆหน่อยนะครับ โคนาเต้ดูดีครับ อ่ะแม็กมานามานนะครับ สตีฟแม็กมานามาน ก็มาที่ อาร์ เอ็ม นะครับ สามารถเล่นตำแหน่งอื่นได้ไหม อ่าเล่น ซี เอ็ม ได้นะ นะแม็กของเรานะครับ อืม พลังงานเหลือๆนะครับ อืม speed ก็ไม่แย่นะ จับมาเล่น ซี เอ็ม ก็ได้นะครับ สาม สี่ ห้า ดูแล้วไม่แย่นะ แม็กมานามานนะครับ มาชิมาคิชิโอนะครับนะ คอโคพาวเมอร์นะครับขอดูโคพาวเมอร์นิดนึงนะ stat ดีไหม เฮ้ย speed ก็โอเคแหละนะครับ เออ stat ดีนะครับโคพาวเมอร์ อยากจะเล่นอยู่เหมือนกันฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่โคพาวเมอร์มา ซี เอ็ม นะครับ ก็อาจจะ อาจจะ แล้วก็มาตัวแบบ โอ วี อาร์ สูงๆนะครับ ก็อาจจะ ลองดูก็ได้นะ อยากจะลองอยู่เหมือนกันนะครับกูลี่นะครับอ่ารูนี่นะครับ อ่ารูนี่ร่างนี้สามดาวหรือสี่ดาว เฮ้ยร่างนี้สี่ดาวครับทุกคน โอ้ กองหน้าแมนยู คือแบบ มีให้เลือกสรรเพิ่มขึ้นครับเวลูนี่ร่างนี้มาสี่ดาวครับ ทุกๆร่างที่เคยเจอลูนี่คือสามดาวทั้งนั้นเลยนะ ร่างนี้มาสี่ดาวครับ อ่ะใครที่เป็นแฟนเวลูนี่นะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ โอ้ stat ดี stat ดีครับ อ่าร้อยสี่ถึงร้อยห้าบ้างมีใครน่าสนใจบ้างไหม ส่วนใหญ่พวกนี้เป็นสามร้อยแต้มนะครับ โอ้โห โอ้โหเลยยาก หกร้อยนะครับ แพงกว่าชาวบ้านเลยนะ คนอื่นเขาสามสี่ร้อยเท่านั้นเองครับเออซูโบสไลน์มา โอ้ น่าสนใจนะซูโบสไลน์สามร้อยแต้มนะครับ วาริโอสี่ร้อยแต้มครับ แล้วร้อยสี่นะครับผม กานาโชเฮ้ย กานาโชร่างนี้เป็นไงบ้าง สี่ดาวอยู่แล้ว กานาโชน่ะ อืม มา แอล เอ็ม นะครับ สี่ดาว อืม ก็ไม่แย่นะ มาสี่ดาว แต่ว่ามาแค่ผิดตำแหน่งนิดนึง แอล เอ็ม นะครับ อืม เจมี่วาร์ดี้นะครับ เบียสลี่ เบโต เลโน่นะครับ อืม ประมาณนี้ เหมือนเดิมนะครับ อี เอ เขาจับทางของพวกเราได้แล้วนะครับว่า อ่า วิธีนี้คือผู้เล่นชอบนะครับ ชอบที่การ หาจิ๊กซอว์อะไรพวกนี้มาแลกแต้มนะครับผม เอ่อ ตัวเนี้ยเขาจับทางได้แล้วล่ะ แล้วก็แบบมีทุกกิจกรรมเลยนะครับ ในการแลกแต้ม เอาแต้ม เอาเอ่อจิ๊กซอว์พวกนี้มาแลกแต้ม เอามาแลกนักเตะ เอาไปใช้งานนั่นเองครับเนาะ ไอ ดี นี้ก็เงินไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เงินไม่เยอะเท่าไหร่ก็เล็งๆไว้อยู่นะครับ คนที่อยากจะได้มากที่สุดก็คือโคนาเต้นะครับ ในฟูลลิเวอร์พูล แต่ถ้ามองในส่วนของร้อยเจ็ดหลายๆตัวมีความน่าใช้นะครับนะ เนี่ย พวก meta เอาถ้าจะเป็น meta นะ ก็มี ริโอเฟอร์ดินานเนี่ยได้เลยนะครับ เฟอร์ดินานได้เลยบรูโน่ก็ไม่แย่นะ ร้อยเจ็ดนะครับแปดร้อยแต้มเองนะครับ แรมพาร์ดเนี่ย ซี เอ็ม พวกร้อยเจ็ดนะครับ ซี เอ็ม ร้อยเจ็ดมันหายากไง ตัวเล็กๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบมาเทอุสบ้างนะ มาเทอุสอ่ามีใครอีกอ่ะ มีโมดิช มีอ่าชาบี้อะไรพวกนี้ครับ ซี เอ็ม ที่ตัวโอตัวเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยแรมพาร์ดก็สูงมาอีกสักหน่อยหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าๆก็ยังดีนะครับเนี่ยพวกนี้พอเล่นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับกิจกรรมนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ในส่วนของอร้านค้านะครับอ่ะเราไปดูร้านค้านิดนึงในส่วนของอสงกรานต์ก็ประมาณนี้แหละนะครับ มาเลยนะครับนี่เข้าปุ๊บมาปั๊บเลยนะไอ้สิบแถมหนึ่งเนี่ยนะครับ มารอพวกเราไว้แล้วนะครับผมนะคือใครบอกว่าเอ้ยเงินจะหมดในวันสงกรานต์ไม่ใช่นะ ถ้าเข้าเกมนี้คืออาจจะหมดก่อนสงกรานต์ก็ได้นะครับผม <laughs> มันจะมีตรงนี้ด้วยไง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ไปดูนิดนึงนะ คือ อี เอ จับทุกทางนะครับทุกคน อี เอ จะล่อล่อเงินพวกเราทุกทางนะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงนะสิบแถมหนึ่งยังไม่พอใช่ไหมอ่าล่อตรง สองหมื่น เอฟ ซี point ด้วย ตรงนี้คือถามว่าดีไหมโคตรดีนะครับ แต่โคตรดีสำหรับคนที่อ่ายังไม่ได้ยังไม่เคยเติมนะครับ ยังไม่เคยเติมมีตรงไหนวะไฮไลท์อยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลยโบนัส top up นักทำประตูนะครับ ใครที่เติม สองหมื่น เอฟ ซี Point รับไปเลยนะครับ รับไปแบบ โอ้โห ไม่รู้จะแจกยังไงแล้วนะครับ ดูแล้วกันนะ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งตัวนะครับ อืม ร้อยเจ็ดเลย หนึ่งตัว มาเชลโน่ ร้อยหนึ่งถึงร้อยเจ็ด เนี่ย เนี่ยใครที่เติมสูงถึง สองหมื่น นะครับ รับไปเลยนะครับ ไปฟรีๆเลย แต่ว่าเป็นตัวที่ขายไม่ได้นะ ตรงนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยครับ คือยั่วๆเลยนะครับ จริงๆ ทำมายั่วๆมากนะครับ เหมาะกับสุลต่านนะครับ ที่แบบว่าไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรดีนะครับผม เที่ยวสงกรานต์ก็ไม่หมดนะครับ เนี่ยมาลงแพ็คนี้เลยนะ <laughs> ส่วนตัวก็เล็งๆไว้อยู่แหละนะครับ แต่ ไอ ดี หลักมัน คือมันไม่มี ไอ ดี หลักที่เป็นแบบซื้อ สองหมื่น เอฟ ซี Point แล้วมัน สามพันแปดร้อย ไง มันไปแบบ หมื่นห้า เอฟ ซี Point แล้ว สามพันแปดร้อย มันขายอีก ห้าพัน มัน มันไม่มีคูณสองแล้วนะครับ ไอ ดี หลัก ก็ถ้าจะซื้อ ไอ ดี รองก็ดูกระไรอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ในส่วนนี้มีเวลาอีกที่ หก วันครับ ให้เราได้ลุ้นกันอีกทีนึงนะฮะ อ่ะ ตรงนี้เห็นไหมมันดัก ดักทุกทางนะครับ ร้านค้าก็ดักนะครับ ตรงเติม เอฟ ซี Point ก็ดักเหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เติม เอฟ ซี Point แล้วก็มาเปิดตรงร้านค้านั่นก็ถูกต้องแล้วนะครับ <laughs> อ่ะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะครับ การแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ มีความพิเศษนิดนึงนะครับ อ่า ตรงนี้แลกปุ๊บนะครับ ก็ไปตรงที่นักเตะต่อเวลาพิเศษแหละนะครับ ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับ มีการเพิ่มของรางวัลใหม่ๆเข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้ก่อนปิดคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดตรง สี่หมื่น แต้มนี่แหละนะครับ นี่ตรงนี้ อันนี้ใช้แต้มร้อยหนึ่ง ถามว่ามาจากไหน จำไม่ได้เหมือนกัน ไม่ ไม่ซื้อนะครับ เพราะไม่มีแต้ม มีด้วยเหรอวะ อันนี้เปิดฟรีก่อนนะ เผื่อฟุก เผื่อฟุก เอ่อ มาเล่นแล้วกันนะ เอ้ย ชุกลูกชอ ลูกชอ ลูกชอ อาจจะแพงก็ได้ นี่ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าแต้มอะไรสักอย่าง ขอดูดิ มันคือ โทเค็นสงกรานต์นะครับ ตรงนี้โทเค็นสงกรานต์นะครับ เมื่อวานนี้ยังเป็นรูปมะลิอยู่เลยนะครับ เปลี่ยนแล้วนะ เป็นโทเค็นสงกรานต์นะครับ ตรงนี้ สามารถหาได้จากตรงนี้แหละครับ หาได้จากตรงนี้เลยนะครับ นี่ นี่ เปิด เปิดสามแพ็คนี้นะครับ จริงๆก็สี่แพ็คแหละนะครับ สี่แพ็คนี้นะครับ สามารถได้โทเค็นสงกรานต์มาด้วยนะ แต่วันนี้นะครับ พิเศษหน่อย เราจะเปิดตรงนี้นะครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็ตรงนี้หนึ่งครั้ง เพราะมันแต้มมันเหลือไง เออ ดังนั้น วันนี้เปิดเลยแล้วกันครับ ก่อนปิดคลิปนะครับ สี่พัน แต้มนี้เราจะได้ใครมานะครับ แต่ ไอ ดี นี้มันจำเป็นจะต้องได้พวกฟูลลิเวอร์พูลแหละ นี่ไง มาแล้วนะครับ แต้มมารีของคุณ เอาแต้มมารีดีกว่า นี่ไง ได้มาแล้ว ทำไมมันไม่ตรงปกวะ <laughs> ทำไมแต้มมะลิกับอันนี้มันไม่เหมือนกัน อ่ะ ไม่เป็นไร นี่ตรงนี้ครับ เปิดตรงนี้เลยดีกว่า มาลุ้นกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้ใครนะครับ เป็น หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยเจ็ด สามใบนะครับ แล้วก็โทเค็นมะลิอาจจะเยอะกว่าอันนี้ สิบ เท่า เมื่อกี้ สิบห้า อาจจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย อ่ะ ว่าไปแล้วกดไปเลยดีกว่านะครับ โอ้โห สี่หมื่นแต้มของเรา เดี๋ยวนะ อันดับแรก โอ้ทานี่ก็ดีนะ แต่ทำไมมันไม่มีกลิ่นนี้บ้างวะ คือถ้ามันมีกลิ่นนี้ ยังจะเอาพอไปแลกแต้มได้นะทุกคน แต่พอมาแบบนี้แล้วคือ จะแลกใครดีแล้วเนี่ย เอาแลกตัวนี้แล้วกันนะ โอ้โห หมดแล้ว ได้แค่นี้แหละนะครับ นักเตะมีให้เลือกเมื่อกี้นี้ หมดแล้ว โอ้ คือมันไม่มากี่กรัมอ่ะ พิชบีดหน่อย ถ้าพิชบีดมาหน่อยนี่คือ อย่างน้อยๆร้อยสี่ร้อยห้าก็ยังจะพอเป็นแต้มไง อันนี้มาเป็นกี่กรัมเก่าอ่ะ โอ้โห เหลือจะเชื่อเลย ก็เลยต้องรับผ่าเลยครับ พันสอง แต้มสงกรานต์ เฮ้ย แต้มสงกรานต์ไม่มาวะ เมื่อกี้นี้ เออ คิดไปคิดมา เอาทำไมไม่มา มาแค่อันนี้เองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละทุกคน ไปตามกันแล้วกันครับ กิจกรรมนี้มีอยู่แค่ สิบสาม ตอนนี้เหลือ สิบสาม วันแล้วนะครับผม เจอกันใหม่อีพีนะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ